ตอนนี้
ไม่ใช่
เรากำลังอยู่ใน map อะไรกันอยู่ครับทุกคน
เออ map อลิสครับ ไอ map ผีบ้า
ไอ map ผีที่พี่ต่อโอ้โหแหลกเลยครับ
ไอผีคุมโปงนะครับ
ไอ map ที่พี่ต่อเกลียดนะฮะ
map
ผมก็ได้ทำลายมันไปสิ้นเชิงนะฮะเราเพิ่งเล่นจบเมื่อกี้สดๆร้อนๆนะพี่นี่ฮะเอาไปเลยอลิสเหรออลิสเหรออลิสเหรอครับอะไร
เอาเอาไว้มากกว่ากัน คนจริงกัน
redstone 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 ไม่ไม่
เสียงนนกระตุกแต่พี่คิดไปเองเนี่ย
เออเสียงนนกระตุกหรือพี่คิดไปเอง
เออเสียงนน
ใช่ไหมกะเพราได้ยินเสียงนนกระตุกใช่ไหม
เออใช่
เออ
ไม่
แบบ
นนอัดแล้ว
ไม่ไม่
กระตุกแบบ
กระตุก
นนอัดคลิปอยู่ไงมันแหลก
อาลิสภาษาไทยเขียนไง เอ้ยภาษาอังกฤษเขียนไงครับ
พี่เขียนให้แล้ว
อย่าง
พี่เขี
นี่ไ
นั้นแหละ
ยนให้เลย
ง
เหมือนเอเลี่ยนป่ะ
ใช่เหรอ
โอ้โหโอ้โห
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ไม่เหมือน
โอ้โห
คล้ายๆกัน <laughs>
นะครับคลิปนี้เป็นคลิปเล่นๆนะฮะอย่าไปคิดอะไรมากนะ
อาลิส โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวคุณคุณมาดูตรงนี้ก่อน
ไม่ใช่เล่นธรรมดา มันคือการทำลายล้าง <laughs>
ประมาณว่าเกะกะเตะเตะเตะ
โอ้ย ทำลายตรงนี้ทิ้งซะ
นี่ครับอันนี้ห้องสมุดห้องสมุดยังไม่ได้ทำอะไร
ครับมาดูจดหมายครับ
ห้องสมุด
โอเคครับผม ผม
จดหมายทวงหนี้ค่าบ้านเหรอ
อันนี้แบบนี้ผมเกลียดจริงนะเนี่ยแป๊บ
จดหมายทวงหนี้ค่าบ้านเหรอ
แป๊บทุกคนมาดูจดหมายที่ผมส่งให้อาลิสก่อน
อือหืออือหืออะไรอะไร
ไหนดูหน่อย
ครับ ผมเขียนไว้ภาษาไทยเลย
อืมอยากดูอยากดูดูหน่อย
ให้ตากล้องดูหน่อย
มากล่องด้านหน้านะ
ไหนไหน
ไหนดูหน่อย
ไหนดูหน่อย ไหนอะ
ลองอ่านดูกดที่ขวา
มันสั้นจัง
<laughs> ทำไมมันสั้นจัง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่ โอ้โหโชคดีได้พอดีถึงอลิส อะไรอะ อืม
ฉันฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าต่อเขียนอย่างนี้ได้ลงคอ
เอ้า ผมเกลียดแบบนี้
ไม่
เฮ้ย
จริงนะเนี่ย
ต่อ
ฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระเบิดนะอย่าเพิ่ง
มันไม่เขียนแบบนี้
ฮะ ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งระเบิดนะอย่าเพิ่งระเบิด
แบบ เอา
อย่าเพิ่งระเบิดจะทำคำว่ากอไก่
อะไรนะครับพี่
เราต้องเขียนแบบนี้
ใครมันระเบิดวะเนี่
เอ้าเขาต้องเขียนแบบไหนอะพี่
ย
ฟิ
แบบที่
แบน
วฟิวฟิว
พี่พิมพ์ให้ดูไง
แบนพี่ต่อเลย
ยังไม่ได้ทำอะไร
เกลียดแล้วเว้ยแบนพี่ต่อละ
ถ้าที่ต่อแขนแบบชาย
ฮะอะไรนะครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แฟน